โอ้ แบบไหนนี่ เข้ามาเลยกระโดนเลย เมื่อกี้ฝั่งขวา ตอนนี้ฝั่งซ้าย พอดีเมื่อวันฝนตกหนักนะพี่น้องน้ำค้างครับ โอ้ ฟรีฝั่งไหนอันนี้ฟรีฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวมาดูว่ารถไถเขาจะดันฝั่งไหนครับ วิธีดันตรงไหนนี่ดันปลายท่อเลยบ่ โอ้ ไปฝั่งไหนเนี่ย น่าจะดันข้างล่างครับตรงที่ชัดซีนะ น่าจะอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ผมไม่ค่อยทราบนะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะใช้อะไรดันครับ นะครับ ขนาดรถหนักนะครับนี่ยังไม่ไปเลย ฟรีครับ เอา น่าจะใช้ ตูดชนตูดท่านนี่หรือว่าท้ายชนท้าย โอ้เดี๋ยวหามุมก่อนหามุมก่อน เอา ท้ายชนท้ายครับ หรือว่าดากชนดาก โอ้จะไปไม่ไป เอา โว้ยสองคันเลยเจนี่หันตูดติดใส่กันอีกจะดันแบบไหนเนี่ย ตายห่าอะไรแบบนี้ โอ้ยมันมันมันพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้ว สองคันเลย น่าจะไม่ได้กินข้าวครับแบบนี้นี่ โอ้ คันไหนจะดันฝั่งไหนก่อนนี่ เอาเอาคันนู้นก่อนเอาคันนู้นก่อน ขึ้นไม่ขึ้น โอ้โห พลังส่วนตัวพลังส่วนตัว เอา จะช่วยคันไหนก่อนครับนี่น่าจะช่วยคันเขียวก่อนนะ คันเขียวว่าจะมาช่วยคันน้ำเงินเมื่อกี้แหละว่าจะดันดากให้มาติดเองอีก โอ้ แบบไหนเนี่ย อ๋อขึ้นไม่ขึ้น โอ้คุ้มพลังอะไรนี่ แปด อี บ่ หรือว่าแปด ซี ขนาดสี่เก้าก็แท็กยังไม่ขึ้นนะครับนี่ โอ้โหถอยถอยถอย ไอ้ต่อไหมต่อไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหน้าครับ โอ้ นี่แหละครับเขาว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดีเอาตัวรอดไปก่อน เดี๋ยวขึ้นก่อนครับ มันเข้าไม่ได้นะนี่ ดินมันค่อนข้างเปียกนะพี่น้องโดนฝนเมื่อวาน หรือว่าจะตั้งการใหม่บ่ เดี๋ยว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 ตั้งการใหม่ตั้งการใหม่ไอ้ต่อไหมต่อไหม เอาไหมครับเอาฝั่งนี้ทีหนึ่ง อ๋อชนเฉียงเฉียงครับ เฒ่าแก่ขึ้นรถยังนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเฒ่าแก่ยังไม่ได้ขึ้นรถนะพี่น้อง เดี๋ยวต่อมาต่อมา เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย เอาเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อน หมุนก่อนหมุนก่อน โอ้มันมันพี่น้องงานนี้มันจัดเลย โอ้ เอา สามคันใครจะเทก่อน เอาเฒ่าแก่ลิงเทก่อนนะ มาก่อนก็เทก่อนนะครับตามคิวตามคิว มีอะไรผมดูอีกไหม มีอีกไหม โอ้ รถถ่ายคันไหนนี่ โอเคครับ ตั้งท่าพร้อมกัน โอ้เฒ่าแก่ลิงเอาก่อนเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเทเอาด้วยแล้วทำไม เดี๋ยวเข้าแล้ว โอ้ โอ้ โอ้มันมันไม่น้อง อันนี้คุ้มพลังอะไรเนี่ยแปดอีบ่ ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับพี่น้องมันจะคันแรงๆเลย เอา เดี๋ยวไปดูคันนั้นครับ โอ้คันนี้ลั่นเลยพี่น้อง ฮะ เดี๋ยวตามช็อตต่อไปครับผม ได้อีกแล้วได้อีกแล้วรถเฒ่าแก่เลย <laughs> โอ้มาแบบไหนนี่ ฟรีครับฟรี โอ้ โอ้ เอาไหวไม่ไหว เฒ่าแก่นั้นเฒ่าแก่ครับนี่ อันนั้นเฒ่าแก่แมคโคร โอ้ อันนี้เฒ่าแก่รถดำ โอ้ ขุมพลังร้อยเก้าห้านะพี่น้อง ไหวไม่ไหว โอ้เดี๋ยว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 วางแผนก่อนวางแผนก่อน รอออกควันเลย อ๋ออย่างไรต่อครับ โอ้มันเลยงานนี้ โอ้กระแทกตรงนี้ครับนี่ต้องแบบนี้ครับกระแทกกระแทกหน่อย มันถึงจะไป เอาฝากไว้นะครับเพื่อนๆในช่องยูทูบของผมครับ ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อน มีช็อตเด็ดตรงไหนเดี๋ยวถ่ายให้ชมครับ สวัสดีครับ